อ้าว อ้าวตุลุงขาม โอ้ห้าปะไม่ ตุปีเฉลิมพลมาถ้าปะไม่จะเอาเป่งยันหนึ่งเอาคือออกปูจา ยันควรข้ามมาหลวงพ่อทองชุ่มชื่อมันเป็นมงคลละนามหรอก ตุลุงทองชุ่ม ยิด ดับมัดไฟตั้งข้างเนอ ถ้าฉีดเข้าในมัดมันจะตื่น ดับตั้งข้างเอา ถ้ามันออกตั้งข้างกันไว้กลัวมันไปบ้านเปิ้ลมันใกล้โรบินสันใกล้สนามบินใกล้สปะนี่นะ เอาดับมัดไฟตั้งข้างก็แล้วกันเนาะ มันลอยไปไก่อะละเด้อถ้าลมแหงนี่นะ ดับตั้งข้าง ถ้าฉีดเข้าตั้งกลางมันจะตื่นถ้าฉีดกันข้างมันมือมันลอยไปไก่ ถ้าโคนฮ้อนฉีดโคนห้องก็ได้เนอะ หัวไผ่หัวมันเนอะ อ้าวกันตั้งข้างไว้ฉีดเข้าในมันจังตื่น ราชรถหลังที่ห้าของเมืองเชียงใหม่ 1ครูบาเมืองชื่น2ครูบาคำปัน3ครูบาแก้ว4พระศรีธรรมนิเทศ5พระครูบาทองชุ่มหลังที่5ของเมืองเรา ท่านพระครูวิรุณธรรมวัฒน์วัดปวงก้าม้าองค์หลังที่ห้าอันตึกเนี่ยเนอเบาแล้วเนอที่เหลือ120ขวบเข้าหมดนะครับ เบาเถอะเนาะเอา120ก่อนเนาะ120ยันกันไฟกัน ผ้ามาไม่เอาไปยันกันไฟ โอ้เข้าท่าเนอทีมงานวันนี้ไม่ลงกำน้อยกำน้อย เอาอย่างเงี้ย สวัสดีครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่สุสานอาจารย์ต๋องด้วยนะสุสานหลวงหายาอาจารย์หอม เจ้าพ่อ ขอบคุณทีมงานเลยาวิงวิง ทีมงานดอกอาจารย์เนม ทีมงานดอกแม่แพมเชียงใหม่ ในช่างผมยาว
ต้องเผาครูบาหัวตัวพี่ ควายตรงห้าจนไม่สางแตก
จ้า
แตกหอกลงมา
เด้อ
ตรงห้า ที่หืนก็รอแปลงละ
กูว่าไหน
ไปยินอ่ะ
จ้าเออหันฮักกูต้นนี้
ที่หืนแม่นควายตรงถึงห้อง โอ้โหประสาทมันย่อย
กูบาคำปันนะครับ เสาติดประสาทเนี่ยโกนเสา
เสามาท่าเนี่ยไปวัดงวงวัดควายเขา เสาไม้เนี่ยไปแปลงเป็นเด็ดกอง คือผู้แดงเลย บอก
เออ พูดมีพูด
เอาละ
โอ้ยเนี่ย
รู้ตัว
ตอนแรกอะนั่งรถมาไปที่แล้วก็ถามว่า ขอจองไหมได้ไหม บอกบินไปเลยถ้าจองขนาดนี้
ไปว่าประสาทไปก่อน